บรรยากาศในวันหยุด เช้าวันวันอาทิตย์เนาะ วันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด มีนา บันทึกไว้บันทึกไว้ <laughs> แต่ละปีจะแตกต่างกันไป มื้อนี้วันที่ สามสิบเอ็ด มีนา เป็นช่วงเทศกาล เทศกาลอีสเตอร์เนาะ เทศกาลไข่ก็ว่าได้ ก็ยังมีหิมะตก แล้วก็ยังมีฝนตก มีทุกอย่างในวันนี้ <laughs> วันสุดท้ายของเดือนมีนา ปีสองพัน สองพันเท่าไหร่ สองพันยี่สิบสี่ สภาพภูมิอากาศ ท้องฟ้าปิด มืดครึ้มอึมครึม ถนนแห้งแล้วนะ ถนนแห้งแล้ว เพราะว่ามีฝนตกเนาะ ถ้ามีฝนตกถนนก็จะแห้งไว แต่ว่าตามบริเวณบ้านก็จะเต็มไปด้วยหิมะเหมือนเดิม เช่นเคย เพิ่มเติมหรือว่าที่ไม่เปลี่ยนแปลงเลยก็คือสภาพภูมิอากาศ อุณหภูมิที่ อ่า บ่ยอมไปไสมาไส อุณหภูมิคงที่ ศูนย์ถึงลบห้ายังบ่ไปไสมาไส มื้อนี้ฝนแรกๆก็เป็น เป็นหิมะเนาะ เป็นหิมะ เป็นหิมะแบบหิมะเปียกก็ว่าได้ อ่า พอแต่ตกหนักๆแน่ก็จะกลายเป็นฝน ก็จะเฮ็ดให้หิมะกลายสภาพหรือว่าหายไปไว ก็จะเหลือแค่ อ่า ตามบริเวณที่เป็นบริเวณกว้างๆ ที่เป็นลานหรือว่าเป็นตามที่ที่บ่มีคน อ่า บ่มีคนผ่านหรือว่าบ่มีรถผ่านอิหยังซี้ มันก็จะแห้งช้าเนาะ มันก็จะละลายช้า ก็เบิ่งตามสภาพภูมิอากาศ ก็จะไปไว ถ้าอุณหภูมิตอนกลางคืนบ่ติดลบหลาย ก็จะกลายสภาพเป็นซัมเมอร์ หรือว่าเป็นช่วงเปลี่ยนฤดูของฤดูใบไม้ผลิแบบรวดเร็ว เป็นอิหยังที่แบบน่าอัศจรรย์ใจอีหลี <laughs> จากหิมะตกแบบบ่เห็นถนนเลยอะ เนี่ยสภาพถนนแบบเนี้ย เมื่อวานเนาะ เมื่อวานนี่จะบ่เห็นเลย คืนเดียว ตื่นมาก็จะกลายเป็นอีก อีก อีกอย่างหนึ่ง เนี่ย ความ ความอัศจรรย์ <laughs> ความมหัศจรรย์ <laughs> เป็นอีหยังที่ธรรมชาติเขาเป็นแบบนี้เนาะ นี่คือสภาพของภูมิประเทศหรือว่าภูมิอากาศของโซนเมืองหนาว บางปีก็มีนาเมษาเนี่ยคือแบบก่อนจะฮอดเทศกาลไข่เนี่ย ก่อนสิฮอดอีสเตอร์เนี่ย หิมะจะหมดแล้ว บางปีเนี่ยหิมะยังตกอยู่ บางปีก็ละลายแหน่บ่ละลายแหน่อิหยังประมาณนี้ เอาสภาพ <laughs> บรรยากาศในวันหยุดช่วงเทศกาลมาฝาก ก็จะประมาณนี้ ผู้ใดที่เพิ่น อ่า วันหยุดต่อกันหลายมื้อเนาะ ผู้ที่เพิ่นมักชอปปอกช้อปปิ้งเพิ่นก็พากันเข้าเมืองพู้นแหละ ก็บ่ครึกครื้นปานใดธรรมดาแล้วแต่เนาะแล้วแต่แล้วแต่บ้านแล้วแต่เรือนหรือว่าแล้วแต่บุคคล บ่บ่ได้แบบ อ่าเขาเอิ้นหยังนะบ่ได้แบบ จั่งใดล่ะ จริงจังบ่หรือบ่ได้แบบต้อง คือแบบบ่จำเป็นน่ะคือบ่ต้องเฮ็ดหยังก็ได้อิหยังประมาณเนี้ย บางคนก็เฉยเฉยจะเทศกาลหยังก็ธรรมดาบ่มีอิหยังเปลี่ยนแปลง แต่บางคนก็ลูกๆหลานๆมาเยี่ยมมายามหรือว่าเพื่อนฝูงไปมาหาสู่กัน อ่าเลี้ยงกันฉลองกันอิหยังประมาณนี้ตามเทศกาลเนาะถ้าว่าเทศกาลไข่นี่จะบ่ปานใดแถวนี้นะแถวนี้เว้าถึงว่าแถว อ่า ทางโซนที่ยายไพอยู่นี่จะบ่ปานใดในเทศกาลไข่ก็จะมีแหน่ก็คือของเด็กน้อย เขามีกิจกรรมเฮ็ดอยู่โบสถ์แต่เช้าแล้วไปแต่เช้าแล้ว ก็บ่ได้ไปเบิ่งบ่ได้ไปร่วมอิหยังนำเขาไปส่งแล้วก็กลับก็ประมาณนี้ สภาพวันหยุดเทศกาลหยุดยาวหลายวัน สภาพภูมิอากาศก็เบิ่งเอาพี่น้อง <laughs> มืดฟ้ามัวดินอึมครึม